BIDH มากเลยนะครับที่ทำให้ความมั่นใจของแม็กกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ว่าเขาเป็น specialized hospital ในการเรื่องการทำฟันโดยเฉพาะนะคะ
ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ในห้องต่างๆที่เราแบบเข้าไปทำการปรึกษาหรือเข้าไปทำฟันเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างสบายแล้วก็รู้สึกปลอดภัยรู้สึกได้ถึงเครื่องมือที่ครบครัน
รับรองว่ามาที่ BIDH นะคะแน่นอนค่ะปลอดภัยสะอาดแล้วก็สวยกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ
เต็มมากค่ะชอบมากประทับใจมากค่ะ
ครบวงจรเรื่องฟันหรือเรื่องช่องปาก
ว่าอยากจะมีรอยยิ้มที่มันดูแบบมัดใจอะค่ะไม่ว่าจะมัดใจคนดูมัดใจกรรมการแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะ
สุขภาพดีนะคะแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
เขาเนี่ยใหญ่โตและที่สำคัญเดินทางสะดวก BTS มาก็ได้ทางด่วนก็มีเรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองสะดวกสุดๆเลยค่ะ
อุปกรณ์ครบไปหมดเลย
ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่แบบเราค่ะ
เอาฟันสวยไปด้วยกันนะครับ